เอาแมนยูสู้ตายมาเจอกับเด็กผีทุกคน พวกเราแฟนปีศาจแดง
ฉลองยิ่งใหญ่ เจ็ด ปี เอฟ ซี Online เกมฟุตบอลอันดับหนึ่ง Meet and Greet กับสตีเฟนเจอราร์ดมีของแจกเพียบดนตรีมันตลอดทั้งงาน โจอี้ภูวสิทธิ์ไททศสมิธและ Big Ass พร้อมกิจกรรมอีกมากมาย สาม วันเต็ม ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้ ที่ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์มาเจอกันเยอะๆนะครับ เอฟ ซี Online เกมฟุตบอลเล่นบนคอมมันกว่าแน่นอนเซอร์เจมส์คันทรีคลับเขาใหญ่ โรงแรมหรูบรรยากาศดีวิวสวย อาหารอร่อยราคาเป็นกันเอง สนามกอล์ฟตีสนุกท้าทายไปลองพักผ่อนกันได้ครับ หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ สาม หก สาม สี่ หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ แคนดิดคาเฟ่ร้านคาเฟ่สุดพิเศษ อร่อยถูกใจทุกเมนู ไกลสนามบินขอนแก่น โทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สี่ หก แปด สาม หก สวัสดีครับ พบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดงครับ ในวิดีโอวันพฤหัสบดีนะครับ ในช่วงเช้าๆ วันนี้นำเสนอคลิป ที่อัปเดตมาตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้นะครับ ที่มีข่าวหลากหลายประเด็นครับ โดยเฉพาะเรื่องของวิกตอร์ โยเคเรสครับ เดี๋ยววันนี้จะเต็มอัปเดตให้ฟังในคลิปนี้นะครับ เช่นเดียวกับฝั่งขาออกมี มา สองถึงสาม ดีลนะครับ ที่ดูแล้วก็ยังคงต้องรออยู่ แต่ก็มีความคืบหน้าเล็กน้อย เช่นเดียวกับเรื่องของผู้รักษาประตูที่หลายคนลุ้นอยู่ครับ มีชื่อใหม่โผล่มาอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง ชื่อนะครับ วันนี้มีข่าวดีมาแจ้งนะครับสำหรับแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเดี๋ยวจะมีการเปิดตัวเสื้ออย่างเป็นทางการนะครับ ชุดเหย้าใหม่สีแดง ในเวลาประมาณบ่ายสามโมงตามเวลาประเทศไทย หรือว่าช่วงเช้าที่อังกฤษก็คือ เก้าโมงเช้านะครับ ก็รอติดตามกันสำหรับแฟนผีแดงที่รออุดหนุนกันนะครับ น่าจะมีการวางขายกันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป อย่าลืมไปซื้อเสื้ออุดหนุนสโมสรกันได้ ท่านไหนเพิ่งเข้ามารับชมช่องของพวกเราแล้วชื่นชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สามารถเลือกซื้อสินค้าที่ตะกร้าด้านล่างได้เพื่อเป็นการสนับสนุนพวกเราขอบคุณมากครับ การเสริมทัพของแมนยูไนเต็ดยังคงดำเนินต่อไปนะครับ แต่ว่าอยู่ในขั้นตอนการเจรจาและสำรวจทางเลือกอยู่ในหลายๆดีล รายงานล่าสุดจากเบนจาคอบพูดถึงแดนกลางเหมือนกันนะครับ แม้ว่าหลายคนจะพุ่งเป้าไปที่กองหน้าตัวเป้า แล้วก็ เอ็มบิวโมก็ตาม เบนจาคอบเนี่ยบอกว่าถ้ายูไนเต็ดจะเดินดีลในแดนกลางนะครับตำแหน่งมิดฟิลด์เบอร์หกหรือเบอร์แปดเนี่ยแมนยูไนเต็ดก็จะต้องพิจารณาขายคาเซมิโร่ออกจากทีมครับ เพื่อเติมงบประมาณเข้ามาเดินดีลตรงนี้ ซึ่งถ้าอ้างอิงจากข้อมูลของลอรี่วิทเวลนักข่าวเดลติกในช่วงต้นตลาด ตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาคมนะครับที่แพ้สเปอร์ในศึกยูโรปาลีกต่อเนื่องมาที่ต้นเดือนมิถุนายนเนี่ยลอรี่วิทเวลก็บอกว่าจริงๆแล้วเป้าหมายของยูไนเต็ดก็คือตัวรุก สองคนนะครับคุณย่าเอมิโมและกองหน้ามิดฟิลด์เบอร์แปด แล้วก็จะรวมถึงผู้รักษาประตู แล้วก็วิงแบ็กที่พวกเขาอาจจะมองถึงทางเลือกในการเสริมเข้ามา แต่ก็ต้องมีการขายออกก่อน ถ้าอยากให้เก็บคาเซมิโร่ไว้หรือว่าปล่อยออกไปเพื่อหาตัวใหม่เข้ามาก็ลองพิมพ์มาแลกเปลี่ยนกันได้ที่ประเด็นนี้นะครับ อีกดีลที่ต้องรอตามต่อครับ นั่นก็คือเรื่องของเจดอนซานโช มียืนยันจากเชลซีมาแล้วนะครับว่า ตัวนักเตะจะกลับมาที่แมนยูไนเต็ดโดยสโมสรเชลซีจะจ่ายค่าปรับ ห้า ล้านปอนด์เพื่อชดเชยกับเงื่อนไขบังคับซื้อขาดที่พวกเขาไม่ได้ใช้สูงถึง ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ก่อนหน้านี้นะครับ ตัวเซบาสเตียนเคลเนี่ยครับผู้อำนวยการ กีฬาของดอร์ทมุนด์เนี่ยก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน เรามีการพูดคุยกับซานโชอยู่อย่างต่อเนื่อง เนื่องจากเรามีความสัมพันธ์กันมาอย่างยาวนานครับ ปัจจุบันเนี่ยเรามีงานอื่นสำคัญอีกมากมาย ดังนั้นปัญหาของซานโช จึงถูกสื่อเนี่ยผลักดันขึ้นมาเป็นการเขียนข่าว มากกว่าที่เราจะได้คุยกับพวกเขาในการภายในนะครับ ซึ่งดูแล้วก็เป็นการตอบ play safe ครับสำหรับเซบาสเตียนเคล และก็อาจจะยังไม่ได้ยืนยันชัดเจนว่าเอามาแน่หรือว่าไม่เอามาแน่นะครับ แต่ว่าดูแล้วมีแนวโน้มที่ ซานโชจะต้องหาทีมใหม่ในยุโรปต่อไปเหมือนกัน เพราะว่าตัวนักเตะยังอายุน้อยครับ อาจจะยังไม่ได้อยากไปที่ซาอุดิอาระเบีย เว้นเสียแต่ว่าอยากได้เงินมากๆ ก้อนใหญ่ๆก็อาจจะพิจารณาในข้อเสนอจากซาอุนะครับ อีกดีลที่แปรผันตามฝั่งขาเข้าเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ดูจะมีแนวโน้มที่จะย้ายออก เพราะตัวนักเตะนั้นมีความสุขดีกับทีมต้นสังกัดปัจจุบันนั่นคืออันโตนี่ครับเรอัลเบติสต้องการจะคุยกับยูไนเต็ดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการหาข้อสรุปในดีลอันโตนี่ และพวกเขาเนี่ยกำลังจะเสนอเงิน ก้อนใหม่เข้ามานะครับ โดยหวังว่าจะยืมตัวต่ออีกหนึ่งฤดูกาล แล้วก็ใส่ออปชั่นซื้อขาดไว้ที่ สามสิบห้า ล้านปอนด์ครับ รายงานนี้มาจากไซมอนโจนของ Daily Mail ซึ่งก็คงต้องรอดูว่ายูไนเต็ดจะตอบรับหรือเปล่า หรือว่าจะค้างดีลไว้ก่อนนะครับ แล้วรอดูข้อเสนอจากทีมอื่น ซึ่งถ้ามีการแข่งขันในดีลเพิ่มมากขึ้นจากหลายทีมทั้งใน เยอรมันเองนะครับรวมถึงในสเปน ก็น่าจะทำให้ราคานั้นถีบขึ้นมาได้อีกหน่อยหนึ่งนะครับ ประมาณ สี่สิบ ล้านปอนด์ยังพอลุ้นได้อยู่ อยู่ที่ว่ายูไนเต็ดนั้นจะ อยากขายดีลนี้เร็วแค่ไหนครับ ซึ่งมองมุมหนึ่งถ้าขายได้เร็วก็จะได้นักเตะใหม่ที่ราคาจับต้องได้มาเร็ว แต่ว่าถ้าดึงรอไปถึงกรกฎาหรือว่าสิงหาเนี่ยก็อาจจะได้ราคาที่สูงขึ้น แต่ก็คงไม่ได้มากนะครับ เพราะว่าอันโตนี่นั้นมีมูลค่าตามตลาดอยู่แล้วที่ยูไนเต็ดซื้อมาแพงนะครับยูไนเต็ดซื้อมาในปี สองพันยี่สิบสอง ครับ แปดสิบหก ล้านปอนด์ ตีเป็นค่าจัดจำหน่ายอยู่ในเรทสัญญา ห้า ปีตั้งแต่ สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบเจ็ด ที่สัญญาจะหมดลงกับปีศาจแดงเนี่ย ต่อปีก็คือประมาณ สิบเจ็ดจุดสอง ล้านปอนด์ครับ ตอนนี้สัญญาเหลือ สอง ปีจาก สองพันยี่สิบห้า ไป สองพันยี่สิบเจ็ด มูลค่าค่าจัดจำหน่ายก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่จุดสี่ ล้านปอนด์ ก็ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมยูไนเต็ดถึงอยากได้ สามสิบห้า ล้านปอนด์เป็นเบื้องต้นนะครับ จะได้ไม่ขาดทุนในดีลนี้ แต่ดูแล้วถ้าขยับขึ้นมานิดนึงก็จะเป็นเรื่องดีครับ มาดูดีลฝั่งขาเข้ากันบ้างครับยูไนเต็ดนั้นกำลังจะได้ตัว ฮาร์รี่ เอ็มเดนเจมส์นะครับวัย สิบหก ปี เป็นกองหลังของเซาท์แฮมป์ตันครับที่มีความสามารถรอบด้านครับแล้วก็เป็นเพชรเป็นงามในวงการฟุตบอลอังกฤษ เล่นทีมเยาวชนของอังกฤษมาหลายชุดแล้วนะครับ และตอนนี้เนี่ยเขาได้รับความสนใจจากหลายทีมทั้งอาร์เซนอลเชลซีแล้วก็สเปอร์แต่เหมือนยูไนเต็ดกำลังจะได้ตัวมาครับการเจรจานั้นอยู่ในขั้นสุดท้ายแล้วแล้วก็ตกลงกันเบื้องต้นได้แล้วนะครับยูไนเต็ดจะจ่าย ค่าฉีกสัญญาอยู่ที่หนึ่งล้านปอนด์ และตัวนักเตะก็จะเข้ามาสู่ทีมเยาวชนของยูไนเต็ดครับดีลนี้คนที่ผลักดันดีลเหมือนเดิมครับคือเจสันวิลค็อกนะครับ บอร์ดบริหารของยูไนเต็ดที่เพิ่งจะได้รับขยับตำแหน่งขึ้นมาเป็นผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ครับ ก็มีส่วนกับดีลนี้แล้วก็ในข่าวของเดลติกก็ยืนยันว่าแมนยูไนเต็ดกำลังจะ พยายามทำแบบนี้ไปเรื่อยครับโดยใช้โมเดลของชิโรโอบีที่เข้ามาแล้วแล้วก็แอดเดนเฮเว่นนะครับที่ได้มาจากอาร์เซนอลทั้งสองคน โดยดีลนี้มีข้อมูลเพิ่มเติมออกมาเล็กน้อยจากซีวินม็อกเบลบอกว่าเซาแธมป์ตันจะได้ส่วนแบ่งหรือว่า sell on clause ในการขายครั้งต่อไปของยูไนเต็ด ถ้านักเตะไปทีมอื่นนะครับอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาดูตำแหน่งที่หลายๆคนต้องการเหมือนกันนั่นก็คือผู้รักษาประตูครับมีชื่อออกมาสองชื่อเมื่อวานนี้นะครับ ก็เป็นนักเตะที่อายุไม่เยอะครับแล้วก็ น่าจะมีความสดใหม่บวกกับพร้อม ลงเล่นเคียงข้างพี่ๆครับรายงานคนแรกมาจากเบนจาคอบนะครับบอกว่ายูไนเต็ดเนี่ยชื่นชอบในตัวเจมส์ทรัฟฟอร์ดเป็นอย่างมากเขาเป็นผู้รักษาประตูฝีมือดีอายุน้อยครับแล้วก็อยากจะให้เป็นนักเตะที่จะมาแย่งมือหนึ่งกับโอนาน่านี่ครับตอนนี้ในปีศาจแดงกำลังมองหาผู้เล่นที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปี หรือบางทีก็ ยี่สิบสาม ปีไปเลยครับเพื่อเข้ามาแข่งขันในทีมโดยทรัฟฟอร์ดนั้นไม่ได้อยากเป็น ตัวสำรองนี่ครับเขาอยากเป็นมือหนึ่งก็ต้องรอดูว่าดีลนี้จะจบแบบไหนจะได้มาหรือเปล่าเพราะว่าทรัฟฟอร์ดเนี่ยก็จะได้ขึ้นชั้น มากับเบอร์ลี่ด้วยนี่ครับในฤดูกาลหน้า อีกคนก็คือมาซินบูก้าครับเป็นผู้รักษาประตูของนีสที่มีชื่อเชื่อมโยงมาล่าสุดครับนีสพร้อมขายในราคา สิบห้า ล้านยูโรบวกออปชั่นอีกเล็กน้อยอาจจะพุ่งไปถึง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ล้านยูโรตามรายงานของเบนจาคอบครับซึ่งยูไนเต็ดเนี่ยมองหาผู้รักษาประตูที่อาจจะเข้ามาแย่งมือหนึ่งเป็นเบื้องต้นก่อนอาจจะยังไม่ใช่มือหนึ่งแบบการันตีทันทีเพราะว่าการขายโอน่าออกไปอาจจะเป็นเรื่องยากอยู่และสถานการณ์ก็ยังเปิดกว้างครับ โดยชื่อนักเตะที่ทุกคนคุ้นกันอยู่แล้วในตำแหน่งนี้ที่มีข่าวมาต่อเนื่องก็คือเอมิมาร์ติเนสครับของวิลล่า ก็อยู่ในความสนใจของแมนยูไนเต็ดเช่นกันและก็แอตเลติโกมาดริดก็สนใจเอมิมาร์ติเนสด้วยนะครับตอนนี้สามชื่อที่ต่อเนื่องมาในวันสองวันนี้ก็คือมาซินบูก้าครับ เจมส์ทัฟฟอร์ดและก็เอมิมาร์ติเนสทุกท่านชอบคนไหนเป็นพิเศษก็ลองพิมพ์มาแลกเปลี่ยนกันได้ มาดูเรื่องดีลโยเคเรสครับที่จัดเต็มกันในวิดีโอนี้สำหรับอัปเดตในช่วงวัน สอง วันที่ผ่านมาครับมีออกมาหลากหลายกระแส แล้วก็ทำให้แฟนผีเนี่ยเป็นกังวล นะครับว่าดีลนี้จบแบบไหนซึ่งผมตอบตรงนี้เลยว่าก็ยังไม่รู้ว่าจบแบบไหนนะครับออกได้หลายทางมากๆ เพราะว่ามันเป็นเกมของดีลที่ มีตัวละครที่เชื่อมโยงหลายส่วนครับขออธิบายให้เข้าใจง่ายแบบนี้ก็คือฝั่ง Sporting Lisbon ซึ่งก็จะมีในส่วนของประธานบริหารนะครับ President ของพวกเขาอย่าง Federico Varandas กลุ่มที่ สอง ก็คือเอเย่นต์ของนักเตะ ที่ดูแลโดยกลุ่ม เอช ซี เอ็ม Sport Management ซึ่งผู้บริหารหรือว่า Director ก็คือฮาซาน เซตินกายาครับเป็นชาวสวีเดนเหมือนกับ วิตอร์โยเคเรส ตัวละครที่ สาม ก็คือสโมสรต่างๆนะครับรวมถึงยูไนเต็ดด้วยที่สนใจในดีลโยเคเรสและตัวละครที่ สี่ ก็คือสื่อ ครับสื่อต่างๆที่เป็นทั้งกระบอกเสียงให้กับตัวเอเย่นเองนะครับแล้วก็กระบอกเสียงให้กับยูไนเต็ดรวมถึงกระบอกเสียงให้กับทีม อย่าง Sporting Lisbon ตอนนี้เนี่ยน่าชัดเจนว่าโยเคเรสจะย้ายออกในซัมเมอร์นี้ค่อนข้างแน่นะครับอยู่ที่ว่าจะไปทีมไหนซึ่งเบนจาคอบเนี่ยอัปเดตข้อมูลว่าตัวโยเคเรสได้บอก กับทุกคนที่ต้องการตัวเขาหรือว่าทีมต้องการตัวเขาเนี่ยให้รอครับ และก็เข้าไปพูดคุยเจรจากับเอเย่นต์ส่วนตัวของเขานี่ครับเพื่อหาความเป็นไปได้หรือหาข้อสรุปร่วมกัน จากนั้นเขาก็จะตัดสินใจอีกทีว่าจะย้ายไปที่ไหนนะครับ ซึ่งก็มีเกมการต่อรองที่เกิดขึ้นนะครับจากที่มีข้อมูลว่าโยเคเรสนั้นมีค่าฉีกสัญญาก่อนหน้านี้หนึ่งร้อยล้านยูโรในปีที่แล้วหรือว่าฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ข้อมูลตรงนี้เนี่ยก็มีจากหลายแหล่งออกมาซึ่งไม่เหมือนกันครับ ฟาบริซิโอ โรมาโน่บอกว่าเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วเนี่ยตัวโยเคเรสและก็สปอร์ติ้งเองเนี่ยพร้อมที่จะรับ ค่าฉีกสัญญาหรือว่าการปล่อยตัวอยู่ที่ หกสิบห้า ล้านยูโรบวกออปชั่น ในช่วงซัมเมอร์นั้นนะครับ แต่กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยพวกเขาต้องการมากกว่า หกสิบห้า ล้านยูโรแต่ไม่ถึงร้อยล้านยูโรแน่เหมือนกับที่เคยมีข่าวออกมา ว่าค่าฉีกสัญญาของโยเคเรสอยู่ที่ร้อยล้านยูโรมันก็ทำให้มีเกมการต่อรองหรือว่าการกดดันจากเอเย่นต์และก็สื่อเกิดขึ้น ซึ่งดูแล้วเนี่ยเรคคอร์ดนะครับสื่อโปรตุเกสที่โหมกระแสมาหนักเลยว่า ตัวโยเคเรสอยากย้ายออก จะไม่กลับไปที่สปอร์ติ้งแล้วมีความสัมพันธ์ที่แตกหักไปหรือแม้กระทั่งเป็นสื่อที่รายงานเรื่องการลบโปรไฟล์ ออกจาก ไบโอใน Instagram ก็ตามนะครับซึ่งจุดนี้บางส่วนก็เป็นข้อมูลที่อาจจะเกี่ยวเนื่องกับเอเย่นต์ที่ให้ข่าวไปเพื่อกดดันตัวสโมสรนะครับคราวนี้มาดูแถลงการของประธานสปอร์ติ้งอย่างเฟเดริโก วาลันดาสกันบ้างว่าพูดแบบไหน วาลันดาสเนี่ยก็แถลงการยาวเหยียดเลยนะครับบอกว่า ผมหยุดพักไป สาม วันในช่วงพักร้อนเป็น holiday นะครับ พอกลับมาก็มีข่าววุ่นวายเต็มไปหมดเลย ก็ต้องออกมาแสดงความเห็นหรือว่าชี้แจงให้เคลียร์ครับ เรื่องเนี่ยมันเกิดตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วครับ หลังจากที่เราคว้าแชมป์ลีก เราก็คิดว่าโยเคเรสจะอยู่ต่อ เพราะว่าไม่มีข้อเสนอเข้ามาในตอนนั้นนะครับ จากนั้นก็มีเอเย่นติดต่อเข้ามาจะขอพูดคุย จะขอใส่เงื่อนไขบางอย่าง นั่นก็คือค่าฉีกสัญญานั่นเองครับ ฮูโก้เวียนา ผู้บริการกีฬาในตอนนั้นเนี่ยก็เป็นคนเจรจาให้ แล้วก็เป็นคนที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเอเย่น แล้วก็ทำให้ทุกอย่างราบรื่นนะครับ จุดที่เอเย่นเน้นย้ำหรือว่าต้องการให้เกิดขึ้นก็คือเรื่องของค่าฉีก ว่าถ้าใครจะซื้อโยเคเรสต้องจ่าย หนึ่งร้อย ล้านยูโรหรือเปล่า วันนั้นก็บอกว่าตอนนั้นมีผมประชุมด้วยครับ มีเอเย่นแล้วก็ฮูโก้เวียนาแต่ตัวนักเตะอย่างโยเคเรสไม่ได้มาประชุมครับ ตอนนั้นก็มีการตกลงว่าจะไม่ใส่ค่าฉีกร้อยล้านนะ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยนักเตะอายุยี่สิบเจ็ดแล้วครับ ก็ไม่ได้มีใคร อยากจะมาจ่ายในราคาเรทนั้นหรอก เอเย่นก็อยากจะล็อกราคาไว้เลยว่า จะมีค่าฉีกเท่าไหร่ ตัววันนั้นก็บอกไปตรงๆว่าไม่ต้องไปตั้งราคาให้มีการเจรจากันเกิดขึ้นดีกว่า เพราะว่าอีกหนึ่งปีข้างหน้าก็ไม่มีใครรู้ว่าจะเป็นยังไงในสถานการณ์ณตอนนั้นนะครับ ซึ่งวันนั้นก็อิงตัวเลขว่า สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ ล้านเนี่ย ผมไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่จะไม่เรียกร้อยล้านยูโรแน่ๆ หลังจากนั้นก็ไม่ได้คุยกับเอเย่นอีกเลยครับ แต่ตอนนี้เนี่ยก็มีข่าวมากมายเกิดขึ้นทั้งข่าวที่ไม่จริงอะไรต่างๆ สปอร์ติ้งเป็นสโมสรที่มีเหตุผล แล้วก็ รักษาคำมั่นสัญญาเสมอครับ วารันดัสก็ตบท้ายด้วยว่าโยเคเรสเป็นนักเตะที่เก่งมาก ยิงไป หกสิบสาม ประตูกับ สิบ แอสซิสต์ถือเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดในลีกโปรตุเกสที่เคยมีมาเลย แต่ว่าการที่ใช้สื่อมากดดันอะไรแบบนี้ แล้วก็ให้มีเกมการต่อรองหรือว่ากดดันสโมสรเนี่ย พวกเขาจะไม่สนใจแน่นอนครับ แล้วก็วันนั้นทิ้งท้ายว่าข้อเสนอ หกสิบ ล้านยูโรบวกออปชั่นอีก สิบ ล้านยูโร จะไม่ตอบรับแน่ๆ กับข้อเสนอเท่านี้ครับ ท้ายที่สุดวารันก็ยืนยันว่ายังไม่มีข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้ามาให้สปอร์ติ้งพิจารณา ซึ่งชลอตดังเกอร์นี่ครับนักข่าวอีกคนเนี่ยก็บอกว่ายูไนเต็ดจะไม่สามารถซื้อ โยเคเรสในราคา ห้าสิบเก้า ล้านปอนด์หรือ เจ็ดสิบ ล้านยูโรได้ เนื่องจากว่าเฟเดริโก วารันดาสประธานสปอร์ติ้งเนี่ยไม่ได้มีสัญญาลูกผู้ชายกับตัวโยเคเรสเรื่องนี้แต่อย่างใด ด้านเบนจาคอบก็บอกว่าสปอร์ติ้งไม่ได้ขัดขวางที่จะปล่อยโยเคเรสออกจากทีมนะครับ แค่ต้องการราคาที่พวกเขาอยากได้เป็นราคาที่สูงขึ้น ซึ่งยูไนเต็ดเนี่ยอาจจะยอมจ่าย เจ็ดสิบ ล้านยูโร แต่จะไม่ถึง เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ ล้านยูโรแน่ๆ ซึ่งทำให้โยเคเรสหงุดหงิดเพราะเขารู้สึกว่าการประเมินค่าตัวของเขาเนี่ยสูงเกินความเป็นจริง แล้วไป จำกัดของทีมที่จะสนใจซื้อตัวเขาไปนะครับ ถ้าตีเป็นปอนด์เจ็ดสิบห้าล้านยูโรกับแปดสิบล้านยูโรคือประมาณหกสิบสี่หรือว่าหกสิบเจ็ดล้านปอนด์นะครับก็เป็นตัวเลขที่เบนจาคอบบอกว่ายูไนเต็ดอาจจะ ไม่ยอมจ่าย rate นี้ จะยอมเจรจาและรอก่อนเพื่อหาข้อสรุป ซึ่งตอนนี้ตัวเลขในก้ำกึ่งอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านยูโรนะครับหรือประมาณ ห้าสิบเก้าถึงหกสิบเจ็ด ล้านปอนด์ที่ยูไนเต็ดจะต้องหาข้อสรุปในดีลนี้ถ้าจะเดิน การคว้าตัวโยเคเรสเข้าสู่ทีม ซึ่งดูแล้ว ต้องมาวิเคราะห์กันครับว่าอันไหนเป็นข้อมูลความจริงครับเพราะว่าโรมาโน่บอกแบบหนึ่งนะครับว่าเคยมีการตกลงกันไว้ว่าจะรับข้อเสนอเท่านี้แต่ว่าวาลาดาร์บอกว่าไม่ได้มีข้อตกลงในการที่จะปล่อยตัวในราคาที่ fix แน่นอนคราวนี้พอพูดไม่ตรงกันแล้วเนี่ยมันก็ต้องหาข้อสรุปหรือว่าความจริงต่อไปซึ่งการที่โยเคเรส ลบ ประวัติการเป็นนักเตะสปอร์ติ้งออกก็ดูจะมีนัยยะบางอย่างว่าเขาอาจจะไม่พอใจจริงๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะตอนนี้นะครับแล้วก็มีข่าวที่ไม่สู้ดีนักด้วยว่าอาร์เซนอลนั้นเข้าไปพูดคุยดีลนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นเอเย่น อย่าง ฮาซานเชตินกายาที่คุยกับอาร์เซนอลเมื่อคืนซึ่งอาจจะเป็นการบีบ ทางฝั่งยูไนเต็ดเองด้วยก็ได้ถ้ามองในมุมดีแต่ถ้ามองในมุมแย่ก็คือตัวโยเคเรสยังเปิดกว้างที่จะไปหลายๆทีมแล้วอยากให้มีการ bid war เกิดขึ้นเพื่อให้ตัวเขาเนี่ยสามารถจะย้ายทีมได้นะครับคราวนี้มาดูว่ายูไนเต็ดจะทำอย่างไรที่จะปิดดีลนี้ได้ก็คืออาจจะต้องปล่อยนักเตะฝั่งเขาออกให้ได้ โดยเร็วครับซึ่งอาจจะเป็นนักเตะที่มีมูลค่าสูงด้วยเพราะว่าเมื่อคืนมีข่าวว่ายูไนเต็ด พร้อมจะเปลี่ยนราคาของการ์นาโชนะครับพวกเขาอยากได้ห้าสิบล้านปอนด์ในการขายดีลนี้ซึ่งถ้าได้ห้าสิบล้านปอนด์จริงก็อาจจะมีงบประมาณเติมเข้ามาในการปิดดีลทั้งเอมิโมแล้วก็โยเคเรสรวมถึงดีลอื่นๆเพิ่มเติมได้ ทุกท่านมองดีลโยเคเรสอย่างไรและคิดว่ายูไนเต็ด จะควรหาทางออกแบบไหน ก็ลองพิมพ์มาแลกเปลี่ยนกันได้ในวิดีโอนี้นะครับขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามกันแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจนะครับเราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตายสวัสดีครับ
ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ